Hi everyone วันนี้จะมาเปิดกล่อง Unbox กี้ส่งของมาให้ ไม่รู้ว่านางส่งอะไรมา นางก็ไม่บอกฉันเลย คือนางไม่บอกฉันเลย สักกะว่าคืออะไรข้างใน แต่ถามนางว่าเฮ้ยมันเป็นของที่มันเป็นของสดไหม เป็นของที่เสียไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฮ้ยมาเปิด unbox กัน อันนี้คือแกะแล้วเรียบร้อยคือแกะ เพื่อจะได้ไม่ต้องแกะนาน ก็เลยอยากรู้มากอะไรอยู่ข้างใน นางส่งอะไรมานะ เธอดูนางส่งของมาให้ฉัน นางน่าจะสั่งมาแน่นอนเลย เชื่อป้าบ คืออะไรอ่ะ โอ้ โหน่ากิน <laughs> แต่ไม่อยากบอกนะข้างหลังเละตุบเปะเลย เป็นพุยผงเลย เฮ้ยน่ากินแท้ โอ้โห 390 บาท ถุงใหญ่มาก 500 กรัมก็ประมาณครึ่งโลนะ มันเป็น กินเล่น น่าจะเป็นของกินเล่น เป็นผักและผลไม้ชิป ผักและผลไม้ชิปอะนะ Vegetable and fruit chip ว่ามันอ่านชิปไหมเหมือนชิปอะไรประมาณนี้แบบพวกมันฝรั่งอะไรเงี้ย มันมีเยอะเองเลย อ่ะ เรามาลองกินดู ว่าจะเป็นยังไง เฮ้ยนี่มันต้องตัดเหรอ ทำไมดูแลมันจังเลย ฉีกอะ อ๋อ ฉีกตรงอยู่ ปกติจะฉีกไม่ตรง <laughs> เฮ้ยเขาไม่ได้จ่ายให้เรานะ เราอยากรู้ว่าเป็นยังไง คือกี้มันสั่งมาให้เรา กี้สั่งมาให้ คือแบบไม่รู้ คิดว่าต้องเป็นของกินแหละ แต่ไม่รู้ว่าอะไร มาลองกัน ให้น้ำลายไหลแฮะ โอเค ฮัลโหล นี่ลูกอะไรอ่ะ ฝรั่งเหรอ ฮัลโหล อะไรเนี่ย อันนี้คืออีหยัง ลูกอะไรวะ เปรี้ยวๆ นี่คือลูกอะไร คอมเมนต์เดี๋ยว มันเหมือนมีเม็ดข้างในอ่ะ เหมือนฝรั่งแต่ไม่ใช่ฝรั่ง อันนี้ไม่รู้จริงๆนะคืออะไร หอมมากอะ นี่คือกล้วย ฟันจะแตกไหม เห็ดหูหนู โอ้เห็ดหอมเห็ดหูหนูอาจารย์เห็ดหอม นี่ออกเค็มๆคือมันผสมกันมาเธอ ก็มีมะม่วงหิมพานต์อันนี้ก็ฟักทอง ก็ฟักทอง อันนี้ถั่วฝักยาว อันนี้กวงฮะ อันนี้ กระเจี๊ยบใช่ไหมดอกกระเจี๊ยบ เฮ้ยอร่อย อร่อยนะ จริงๆถ้ากินทุกวันไม่เกิน3 วันก็หมด กรอบ ของมาถึงนานประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ กินเล่นอันนี้น่าจะเป็น คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ บีทรูทเหรอใช่ปะ อ้าวฟันแตก <laughs> ก็ได้ ไม่คิดว่ามันจะอร่อยเลย เอาอะไรอีก มันมีมันฝรั่งด้วยนะ ก็เหมือนแบบเฟรนช์ฟรายอ่ะเล็กๆอ่ะ อ่ะเนี้ย ขนุน ขนุนอบกรอบ ก็คือขนุนแข็งๆเหมือนขนุนนั่นแหละ มีความเปรี้ยวขนุน <laughs> มีมะม่วงหิมพานต์ ไม่กินเพราะไม่ชอบ <laughs> เดี๋ยวจะหาอะไรที่มันแบบ มีอย่างอื่นไหมหมดแล้วมั้งกีวีกีวี เบอร์วางอลังการกีวีอะไรวะ <laughs> กำลังหาว่ามันมีอะไรบ้าง มีกีวี โอเคน่าจะเหมือนกันหมดอ่ะ ก็ประมาณนั้นอ่ะ มีอยู่ไม่กี่อย่างที่เอาออกมากิน นี่กีวี หกด้วย เปรี้ยว เปรี้ยว มีความเปรี้ยว แต่มันก็ไม่เหมือนกีวีมันออกเปรี้ยวๆเนาะ แต่กีวีมีรสเดียวเลยอะ ดูทรง เนี่ยมีเฟรนช์ฟรายด้วยก็คือมันฝรั่ง มันคือมันฝรั่งเลยอะ มันน่าจะบีทรูทนะคิดว่า นี่กล้วย มี อะไรนะถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวมันจะเป็นกลวงๆอ่ะ อันนี้คืออะไรยังคาใจอยู่อ่ะอยากรู้อ่ะอันแดงๆคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คล้ายๆกับส้มแต่มันคล้ายๆกับมันคือลูกอะไรมะเดือยเหรอหรืออะไรอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะอยากรู้ คือลูกอะไรวะ เนี่ยมันคือลูกอะไรอ่ะอยากรู้อ่ะ เนี่ยยังคาใจคือลูกอะไรมันคือลูกอีหยังแล้วมันก็ไม่บอกว่ามีผักอะไรบ้าง คือเห็นจากรูปอ่ะก็จะมีมะม่วงหิมพานต์ มีกล้วยมีมันฝรั่ง มีกีวี ผัก อันนี้น่าจะเป็นผลไม้อ่ะแต่ไม่รู้คืออะไร มันเหนียวอ่ะ คืออะไรอ่ะ มันเดือยเปล่าน่าจะมันเดือยอ่ะ ผงติดเต็มมือนะ มันรสชาติแปลกๆ ไม่เคยกิน เหมือนมันไม่เคยกินอ่ะ คืออะไรวะ แต่มันมีความเหนียวมันไม่กรอบ thank you มากกี้อร่อยมาก จะมีเห็ดหอมเห็ดหอมมีเล็กๆเอง อันลูกนั้นคือลูกมันมะเดือยแน่เลยน่าจะมะเดือย กระเจี๊ยบคือไม่มีรสชาติอะไรเลยนอกจากกวงแล้ว เปิดของกินเล่นได้ดีมาก เราน่าจะสามารถเลือกชนิด ผักที่อยากได้อะ มันน่าจะ work มากเลย เอาจริงๆพี่กินได้ทุกอย่าง ยกเว้นมะม่วงหิมพานต์ที่ไม่กิน จริงๆไม่ควรใส่มะม่วงหิมพานต์มาหรอกมันแพง <laughs> ไอ้จริงๆนะ พูดแบบตรงๆเลย มะม่วงหิมพานต์ค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงจริงๆพวกกล้วยพวกมันฝรั่งพวกกระเจี๊ยบ พวกบีทรูทพวกกีวีก็มีบ้างผสมปนเปกันมาก็มีราคาอยู่แต่รวมๆคือไม่ควรใส่มะม่วงหิมพานต์มา เพราะมันไม่ใช่ผักอบกรอบ <laughs> ผักผลไม้อบกรอบ ถั่วนี่คือผักหรือผลไม้ <laughs> อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ แต่รวมๆโอเคบางอันก็จะหวานบางอันก็จะออกเค็มๆมันมีผงอ่ะ ขนุนก็ออกเปรี้ยวๆก็คือขนุน สีแดง อร่อยดี ใช้ได้ โอเค ขอบคุณกี้มากส่งมาให้โอ้โหให้รีวิว ตื่นตาตื่นใจเลยกินไงหมดอ่ะ ให้ที่บ้านกินมั้ง คือเราเป็นคนนึงไม่ชอบกินมะม่วงหิมพานต์แต่อร่อยอร่อยอร่อยอยู่แต่มันก็ค่อนข้างชิ้นเล็กนะไม่ได้ชิ้นใหญ่ดูจากข้างหลังได้มันก็จะมีการแบบ บุหรือแตกหักเป็นผงๆเป็นฟุยๆผงๆเลยแหละ เพราะว่ามันไม่ได้ชิ้นใหญ่มันทำเป็นชิ้นเล็กๆแล้วเวลาคนส่งมาอาจจะแตกบ้างอะไรเงี้ยแต่รวมๆโอเค อร่อยนะ ลองไปหาซื้อมาทานดูพี่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่กี้มันก็ส่งมาให้เหรอคืออะไรฮะต้องส่งอะไรมาให้กินแน่ๆเลย <laughs> อะไรเงี้ยก็ คนที่ซื้อมาให้คือกี้นะอย่างพี่ติดลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วก็ไปฝาก follow กี้ด้วยนะเดี๋ยวติด hashtag กี้แล้วก็ฝาก follow กี้ด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย